มาที่สนามตราดเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้
โอ้สวยมากเลยครับ สวยมากเลยแล้วก็ดีใจกับชาวตราดด้วยครับที่แบบมีสนามกีฬาดีๆแบบนี้
อ๋อครับ
ครับวันนี้หวังว่าจะสนุกครับ
หวังว่าจะสนุกนะฮะ
ครับ
แล้วเอ่อคุณโตโน่เคยมาเที่ยวในจังหวัดตราดเอ่อ
ชอบครับผมชอบเกาะกูดเป็นพิเศษชอบที่สุดเลยครับ
เกาะกูด อ๋อครับ
เคยมาหลายครั้งเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า ใช่ครับมาหลายครั้งแบบไม่ไม่คิดว่าว่าทะเลฝั่งอ่าวไทยจะสวยขนาดนี้อะ
เออ
ตอนที่ไปผมเคยมาตั้งแต่ตอนแบบตอนเรียนมัธยมอะครับ
อืม
แล้วแบบมันอุดมสมบูรณ์มากแต่ตอนนี้มันก็เจริญขึ้นแหละแต่ก็ก็ยังสวยอยู่ดี
อืม ครับ
ครับ
แล้วนอกจากเกาะกูดแล้วได้ไปเกาะไหนบ้างที่จังหวัดตราด
เคยไปเกาะช้างครั้งเดียวครับ
เออ
อืม แล้วก็
ส่วนมากมาครั้งทริปนานไหมทริปหลายวันไหมหรือเป็นสัปดาห์
ถ้ามาเกาะกูดนานครับ
อ๋อ
ครับ เพราะมันจะมีแบบเหมือนกับพายเรือกับป่าโกงกางด้วย
อืม
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าในตัวเมืองตราดอะยังไม่เคยมาเที่ยวแต่จะชอบประวัติศาสตร์ของตราด
อ่าและ อ๋อเกี่ยวกับเสด็จพ่อรห้าเนาะอ๋อใช่ครับ
ใช่ จะดูตั้งแต่ตอนใช่ครับรัชกาลที่ห้า
ครับ
ดูเรื่องของฝรั่งเศส ดูเรื่องของอะไร
อ๋อสุดยอดสุดยอด
ที่ตราดเนี่ยเขาจะมีงานตราดรำลึกนะทุกปี
ครับ
ทุกวันที่ยี่สิบสามมีนาคมของทุกปี
แล้วก็ที่สัมผัสคือคนตราดจะน่ารักครับอย่างอย่างเมื่อวานไปทานข้าวก็อบอุ่นฮะ
อืม
เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจะน่ารักให้คุกกี้ผมมากินด้วย
<laughs>
ครับ
ใช่น้องโตโน่ก็น่ารักนะเป็นกันเองดีพี่ว่าโอเคเนาะ
ครับขอบคุณ
โตโน่ก็ทำประโยชน์เยอะไงก็
ครับ ช่วย
เออ
ก็ก็ก็
กันพี่บ้านเราครับ
ครับ ใช่ใช่
ช่วยเกี่ยวกับ
บ้านเราเมืองเราแผ่นดินเราถ้าเราไม่รักกันถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเรา
เกี่ยวกับสาธารณสุขโรงพยาบาลต่างๆ
ใช่
ครับ
ที่โตโน่ทำไปมันก็เป็นผลดีสำหรับสำหรับโตโน่ด้วยสำหรับ
โอเค
ครับครับ
ผลผลพลอยได้ของประชาชนทั่วไปด้วย
ครับ
ผู้ที่ยากไร้ที่จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจ
แล้วความฟิตของร่างกายเรื่องฟุตบอลเป็นไงบ้างตอนนี้
ผมดีขึ้นนะครับพอศึกก็มาถือว่ามาเรียกความฟิตที่ใช้ฟุตบอลนี่แหละช่วยเพื่อที่จะได้เตรียมเล่นคอนเสิร์ต
ดีขึ้น โอเค โอเค ครับ
ครับแล้วก็จะต้องเอ่อโปรโมทหนังขุนพันธ์ด้วยครับขุนพันธ์ภาคสาม
ครับ ครับก็ให้
ก็ใช้ฟุตบอลช่วยฮะ
ดีครับดีก็ขอให้น้องโตโต้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
ถ้าเดี๋ยว
สิ
ขอบคุณครับ
วันนี้เกิดมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปกับโตโน่เต็มใจนะ
ได้เลยมาเลยครับ
โอเค
โอเคขอบคุณ
สบายมาก
อ่ะสินเจียวยูอีสินนี้เขาใช้หน่อย
มากโตโน่
ครับ
โอเค
พี่พี่ครอบครัวเลยเนี่ยพี่พี่ครอบครัวครอบครัวขอบคุณมากครับพี่ครับอะไร
สุดยอดแล้วสุดยอด
ไปทานจิ้มจิ้มกดกด